ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติหัวข้อ พระตถาคตเพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร พระธรรมอันเป็นแนวทางอันประเสริฐในการที่จะเดินตามอริยมรรคมีองค์แปดนั้น พระองค์ก็จะตรัสถึงทางที่ไม่ประเสริฐ คือเป็นไปด้วยมิจฉาทิฏฐินานาประการ ซึ่งมีมากมายในยุคอดีตนั้นซึ่งกลุ่มของนอกศาสนาที่เรียกว่านิครนทั้งหลายนั้นนะคะ เป็นแนวทางที่มีความคิดเห็นหลากหลาย ก็คือเป็นไปในทิฏฐิ หกสิบสอง นั่นล่ะค่ะ ในพรหมชาลสูตร และขณะนี้เรามาร่วมกันศึกษา ในเทวทหาสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่พวกนิครนนั้นได้กล่าวถึงความคิดเห็นของตนนะคะ ว่ามีความคิดเห็นในเรื่องของเวทนา ซึ่งอาศัยเหตุปัจจัยทั้งในอดีต และมีผลอย่างไร และต้องการอย่างไร ซึ่งเป็นไปในเรื่องของความไม่เข้าใจในเรื่องของแม้ทุกขอริยสัจที่เป็นเวทนาทั้งสามประการ และไม่เข้าใจถึงเหตุปัจจัยของการเกิดเวทนาเหล่านั้น จึงยึดมั่นและคิดว่าความเห็นของตนนั้นถูกอาจารย์และศิษย์ทั้งหลายนั้นจึงกล่าวเหตุแห่งธรรมนั้นสิบประการ อันชอบด้วยความคิดเห็นของตนเท่านั้น แต่วาทะเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่าน่าตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ความพยายามไร้ผล ความเพียรไร้ผลอย่างนี้นะคะ นี้ก็คือความเห็นผิดของพวกนิครนต่างๆนั่นเอง ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสิบประการดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อวานค่ะในหัวข้อที่สิบสอง ภิกษุทั้งหลายก็อย่างไร ความพยายามจึงจะมีผล ความเพียรจึงจะมีผล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถมหนึ่ง ไม่สละความสุขที่เกิดโดยธรรมหนึ่ง ไม่เป็นผู้หมกมุ่นในความสุขนั้นหนึ่ง เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่า ถึงเรานี้ยังมีเหตุแห่งทุกข์เมื่อเริ่มตั้งความเพียร วิราคะย่อมมีได้ เพราะการตั้งความเพียร อันหนึ่ง ถึงเรานี้ยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อวางเฉย บำเพ็ญอุเบกขาอยู่ วิราคะก็ย่อมมีได้ เธอพึงเริ่มตั้งความเพียร ในทำนองที่ภิกษุยังมีเหตุแห่งทุกข์ เริ่มตั้งความเพียรย่อมมีวิราคะเพราะการเริ่มตั้งความเพียรและบำเพ็ญอุเบกขาในทำนองที่ภิกษุยังมีเหตุแห่งทุกข์วางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ย่อมมีวิราคะเมื่อเธอนั้นยังมีเหตุแห่งทุกข์เริ่มตั้งความเพียรวิราคะย่อมมีได้เพราะการตั้งความเพียรแม้อย่างนี้ทุกข์นั้นก็เป็นอันสลัดได้เมื่อเธอนั้นยังมีเหตุแห่งทุกข์วางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่วิราคะย่อมมีได้แม้อย่างนี้ทุกข์นั้นก็เป็นอันสลัดได้ ในพุทธศาสนานั้นก็คือการปรารภความเพียรที่จะออกจาก ทุกขะอริยสัจใช่ไหมคะก็คืออุปทานขันธ์ห้าที่เราทั้งหลายนั้นเข้าไปยึดมั่นถือมั่นด้วยความเห็นผิดต่างๆเพราะฉะนั้นขณะแรกพระองค์ก็ตรัสให้เริ่มตั้งความเพียร ออกจากทุกข์นั้นนะคะโดยการศึกษาให้เข้าใจถูกต้องดังที่เราได้ร่วมกันศึกษานั่นแหละค่ะจนในที่สุดก็เบื่อหน่ายนะคะคือวิราคะและที่สุดนั้นสูงสุดของวิราคะธรรมก็คือพระนิพพานนั่นเองนะคะและในการที่มีความเพียรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการเริ่มตั้งความเพียรที่จะออกจากทุกข์ได้ทุกข์นั้นจึงจะสลัดออกได้ใช่เรื่องของสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาในกลุ่มนิครนที่เข้าใจกันนะคะมันคนละเรื่องกันเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้ผู้สั่งสมบุญไว้เท่านั้นค่ะที่จะได้มีโอกาสมาศึกษาเรื่องราวพระธรรมคำสอนอันประเสริฐเหล่านี้ในข้อสิบสามภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนชายผู้กำหนัดมีจิตปฏิพัทธ์พอใจอย่างแรงกล้ามุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิง เห็นหญิงนั้นยืนพูดจากกระซิกกระสีร่าเริงอยู่กับชายอื่นภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนความโศกความรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจจะพึงเกิดขึ้นแก่ชายนั้นเพราะเห็นหญิงคนโน้นยืนพูดจากกระซิกกระสีร่าเริงอยู่กับชายอื่นบ้างหรือไม่ การเปรียบเทียบของพระองค์แล้วนะคะเห็นว่าช่างชัดเจนเหลือเกินนะคะในการที่เรานั้นไปหลงรักในสิ่งที่ไม่ควรหลงรักก็คืออุปทานขันธ์ห้าแต่เดี๋ยวเราจะได้ฟังขยายจากท่านอรรถกถาจารย์อีกครั้งหนึ่งพวกภิกษุทูลว่าต้องเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุ พระพุทธเจ้าค่ะ เพราะชายคนโน้นกำหนัดมีจิตปฏิพัทธ์พอใจอย่างแรงกล้า มุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิงคนโน้น ฉะนั้นความโศก ความรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจจึงเกิดขึ้นได้แก่เขา เพราะเห็นหญิงนั้นยืนพูดจากกระซิกกระสี ร่าเริงอยู่กับชายอื่นนะคะ อุปทานขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ จะบำรุงบำเรออย่างไร ไม่เคยมีความพอใจ ไม่เคยมีความอิ่ม มีแต่เป็นอื่นตลอดเวลานะคะ ไปสู่ความแก่ ไปสู่พยาธิ และไปสู่มรณะนะคะ ไม่เคยเอาใจเจ้าของเลย พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุทั้งหลาย ต่อมาชายคนนั้นมีความดำริอย่างนี้ว่า เรากำหนัดมีจิตปฏิพัทธ์พอใจอย่างแรงกล้า มุ่งหมายอย่างแรงกล้าในหญิงคนโน้น ความโศก ความรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจจึงเกิดขึ้นแก่เราได้ เพราะเห็นหญิงคนโน้น ยืนพูดจากกระซิกกระสี ร่าเริงอยู่กับชายอื่น อย่ากระนั้นเลย เราพึงละความกำหนัดพอใจในหญิงคนโน้นที่เรามีนั้นเสียเถิด เขาจึงละความกำหนัดพอใจในหญิงคนโน้นนั้นเสีย สมัยต่อมา เขาเห็นหญิงคนนั้น ยืนพูดจากกระซิกกระสี ร่าเริงอยู่กับชายอื่น ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ความโศก ความรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ จะพึงเกิดขึ้นแก่ชายนั้น เพราะเห็นหญิงคนโน้น ยืนพูดจากกระซิกกระสี ร่าเริงอยู่กับชายอื่นบ้างหรือไม่ ภิกษุทูลตอบว่า ข้อนั้นหาไม่ได้ พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามต่อว่า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกษุทูลตอบว่า พระพุทธเจ้าค่ะ เพราะชายคนโน้นคลายกำหนัดในหญิงคนโน้นแล้ว นั้นถึงเห็นหญิงนั้นยืนพูดจากกระซิกกระสี ร่าเริงอยู่กับชายอื่น ความโศก ความรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจก็ไม่เกิดแก่เขา เราคงมีสักวันหนึ่งนะคะ ที่พิจารณาจนตกลงปรงใจได้ชัดว่า อุปทานขันธ์ห้าที่เคยยึดมั่น ว่าเราจะบำรุงบำเรอนะคะ มีความประสงค์อะไรก็ให้หมด แต่ที่สุดนั้นมันก็ยังเป็นอื่นอยู่นั่นล่ะ ก็คงได้โอกาสที่จะเข้าใจแทงตลอดในสัจจะที่เป็นทุกขะอริยสัจกันเสียทีนะคะ ไม่มัวไปมุ่งหวังมุ่งเพลินและมุ่งบำรุงบำเรอด้วยหวังว่ามันจะเป็นไปดั่งใจหมายแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกค่ะ เพราะขันธ์ห้าเหล่านี้มันเกิดด้วยเหตุปัจจัยมันก็เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัยค่ะไม่เป็นไปดั่งที่เราปรารถนา ในข้อสิบสี่ภิกษุทั้งหลายฉันนั้นแลภิกษุไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถมหนึ่งไม่สละความสุขที่เกิดขึ้นในธรรมะหนึ่งไม่เป็นผู้หมกมุ่นในความสุขนั้นหนึ่งเธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่าถึงเรานี้ยังมีเหตุแห่งทุกข์เมื่อเริ่มตั้งความเพียรวิราคะย่อมมีได้เพราะการตั้งความเพียรอันหนึ่งถึงเรานี้ยังมีเหตุแห่งทุกข์เมื่อวางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่วิราคะก็ย่อมมีได้เธอจึงเริ่มตั้งความเพียรในทำนองที่ภิกษุยังมีเหตุแห่งทุกข์เริ่มตั้งความเพียรย่อมมีวิราคะเพราะการเริ่มตั้งความเพียรและบำเพ็ญอุเบกขาในทำนองที่ภิกษุยังมีเหตุแห่งทุกข์วางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ย่อมมีวิราคะเมื่อเธอนั้นยังมีเหตุแห่งทุกข์เริ่มตั้งความเพียรวิราคะย่อมมีได้เพราะการตั้งความเพียรแม้อย่างนี้ทุกข์นั้นก็เป็นอันสลัดได้เมื่อเธอนั้นยังมีเหตุแห่งทุกข์วางเฉยบำเพ็ญอุเบกขาอยู่วิราคะย่อมมีได้แม้อย่างนี้ทุกข์นั้นก็เป็นอันสลัดได้ภิกษุทั้งหลายความพยายามมีผลความเพียรมีผลแม้อย่างนี้ก็กระทำตรงที่เหตุได้ถูกต้องใช่ไหมคะคือเข้าไปรู้ความจริงในเรื่องของทุกขอริยสัจว่ามันเป็นธรรมะที่เป็นอย่างนี้แหละมีแต่ความแปรปรวนเราจะไม่เอาทุกข์เหล่านี้มาทับถมใจ เพราะเข้าใจตามความเป็นจริงใช่ไหมคะว่าทุกขอริยสัจเหล่านี้มันเกิดด้วยเหตุปัจจัยธรรมะที่เกิดด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้มันก็แปรปรวนโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของมันเป็นลักษณะที่เป็นไตรลักษณ์อย่างนี้จะอดีตจะอนาคตหรือในปัจจุบันมันก็แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา การเข้าไปรู้ด้วยปัญญาอันชอบอย่างนี้โดยการเริ่มตั้งความเพียรทำความเข้าใจในทุกขอริยสัจไป เรื่อยๆอุเบกขาก็คือมหากุศลที่เข้าถึงความไม่หวั่นไหวทั้งในสุขและในทุกข์ที่ปรากฏเกิดขึ้นหรือพูดง่ายๆรวมเลยก็คือในอะไรคะโลกธรรมทั้งฝ่ายดีและฝ่ายเสื่อมว่าเป็นธรรมะทั้งสิ้นก็สามารถที่จะสลัดอะไรได้นั่นเองก็สามารถที่จะสลัดทุกข์เหล่านั้นได้นะคะแล้วในที่สุดก็เข้าถึงวิราคะ ซึ่งนั้นคือความเพียรอันถูกต้องที่พระองค์ทรงตรัสไว้ก็คือการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงในกิจที่ควรรู้ในทุกขอริยสัจคือการกำหนดรู้เมื่อเข้าไปรู้ความจริงว่าธรรมะเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยเหตุอย่างนี้จึงต้องมีความแปรปรวนตามนี้จะไปหวังคาดหมายย่อมเป็นไปไม่ได้ซึ่งธรรมะเหล่านี้พูดแล้วมันดูเหมือนฟังง่ายมากค่ะแต่การที่จะประพฤติปฏิบัติด้วยปัญญาอันยิ่งตามพระธรรมคำสอนนั้น ด้วยโยนิโสมนสิการที่เกิดขึ้นให้ถูกต้องถูกตรงในเรื่องของทุกขอริยสัจมันมีปัญญาเข้าไปรอบรู้กำหนดรู้โดยลักษณะที่เป็นวิเศษลักษณะ ซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นเฉพาะของรูปของเวทนาของสัญญาของสังขารและของวิญญาณให้ชัดเจนนะคะซึ่งเป็นกองแห่งขันธ์ทั้งห้าและรู้ชัดว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้มีเหตุปัจจัยแล้วก็ย่อมมีสามัญลักษณะเกิดขึ้นนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้ย่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาตามธรรมดาของมันเราก็ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องนะคะเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าทุกข์เหล่านี้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็มีของมันไปอันนี้เราไม่ไปหวังไปเพลินไปถกเถียงกับใครแต่เราก็ไม่เพิ่มเราก็ไม่เอาทุกข์มาทับถมตัวเราเราก็สบายใจไปขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะในการที่ได้รู้ความจริงในทางตรงข้ามถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้องทุกข์เหล่านี้มันก็มีอยู่ในธรรมชาติของมันนั่นแหละแต่เกิดเป็นทุกข์ในใจของเราเพราะเราไม่เข้าใจไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องถูกตรงตามหลักที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าให้ไปกำหนดรู้ใช่ไหมคะเมื่อเราไม่เข้าใจอย่างนั้นเกิดทุกข์ขึ้นมาในใจเราก็เอาทุกข์นั้นมาทับถมตัวเราเอาไว้ดังนั้นจะเห็นว่าบางคนนั้นเมื่อปฏิบัติไม่ถูกต้องก็เที่ยวหาทุกข์มาทับถมใส่ตนมากมายค่ะ ทีนี้ถ้าเราวางใจถูกอย่างน้อยเราก็รู้ว่าอ๋อนี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลกโลกมันก็เป็นอย่างนี้โลกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นอย่างนี้เราได้เห็นแล้วตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราอยู่ในโลกเราก็ต้องเจอธรรมะทั้งฝ่ายดีและฝ่ายเสื่อมเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นได้น้อมมาสู่การเรียนรู้และเป็นการเป็นไปในสิกขาสามและมีความเจริญก้าวหน้าในอริยมรรคมีองค์แปด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้สุขอันเป็นไปในสุขที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความสุขเหล่านั้นซึ่งความสุขในเรื่องของปัจจัยสี่ทั้งหลายนั้นเป็นความสุขที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปในการเบียดเบียนตนและเบียดเบียนผู้อื่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นไปด้วยคุณธรรมแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมีการเผื่อแผ่กันไป ปัจจัยสี่นั้นมีจำกัดค่ะเมื่อเป็นอย่างนี้บุคคลผู้มีคุณธรรมทั้งหลายนั้นจึงเผื่อแผ่ความสุขเหล่านี้ที่ได้มาด้วยกุศลในอดีตที่เป็นปัจจัยหรือประโยคะสมบัติในปัจจุบันที่ร่วมกันก็จะเป็นไปเพื่อความสุขแบบอะไรบ้างคะแบบการเผื่อแผ่แบบประสานไมตรีเป็นความสุขถึงที่สุดในระดับที่เราเป็นผู้ให้เมื่อให้แล้วก็มีความสุขใจสบายใจเป็นการสละไม่เกี่ยวกับการแข่งแย่งในเรื่องของปัจจัยสี่อีกต่อไป เมื่อเข้าถึงความสุขระดับนี้เป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้มีเมตตากรุณาและยินดีในความสุขของผู้อื่นความรักความเมตตาเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อการที่มีจิตปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุขเกิดขึ้นได้โดยง่ายนั้นหมายถึงว่าก็สามารถที่จะเจริญอะไรได้ง่ายมากค่ะสมาธิและเมื่อมีสมาธิตั้งมั่นออกจากสมาธิศึกษาไว้อย่างดีแล้วในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมย่อมพัฒนาเข้าสู่การเจริญวิปัสสนาเพื่อก้าวออกจากทุกข์ได้และในข้อที่สามที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ถึงการที่ว่าไม่มัวเมาในสุขที่ประณีตที่ได้รับนั้น เข้าใจตามความเป็นจริงว่าสุขเหล่านี้ที่เป็นไปในโลกธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นสิ่งที่มีความแปรปรวนเป็นสิ่งที่มีอนิจจลักษณะทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะอย่างแท้จริงเราก็จะไม่เสวยความสุขเหล่านั้นโดยการหลงเพลิดเพลินค่ะที่สุดนั้นก็จะพัฒนา ปัญญานั้นก้าวไปสู่วิราคะธรรมได้ ด้วยตถาคตโพธิศรัทธาด้วยมัคคะศรัทธาหรือมัคคะปัญญาค่ะ เราเป็นผู้ที่มีบุญมากนะคะที่ได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมอันประเสริฐนั้นมีศรัทธาที่จะเข้าถึงอาจารศรัทธาให้ได้ในปัจจุบันชาตินี้และเราเชื่อมั่นในการที่จะตรัสรู้โดยอะไรคะเข้าถึงศรัทธานุสารีหรือธรรมานุสารีอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นให้ได้แน่นอนเพราะในศาสนาของพระชินเจ้านั้นเป็นการพัฒนาศรัทธาเป็นการพัฒนาปัญญานะคะบุคคลผู้มีศรัทธาที่เลิศ ผู้มีปัญญาที่ประเสริฐย่อมมีโอกาสเข้าถึงมรรคปัญญาค่ะนั้นก็คือเข้าถึงมรรคผลนิพพานในการปัจจุบันนี้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ